สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนทำมีดแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาทดสอบ มีด ให้กับน้องๆที่ทำงาน ได้ดูกันนะครับเพราะว่าน้องๆที่ทำงาน เขาเรียกร้องมาครับว่า ให้ฟันตะปู ให้ดูหน่อยนะครับว่ามันขาดไหมครับ ว่าน้องเขาซื้อไป ใช้เหมือนกันนะครับ แต่ มีดแต่ละเล่มก็ไม่เหมือนกันนะครับความเหนียวความแข็ง บางเล่มก็ฟันได้บางเล่มก็ฟันไม่ได้นะครับ แล้วก็อยู่ที่ความชุบ อีกทีนะครับ แล้วก็ มันแหนบก็มีเกรดของมันนะครับ ว่าอันไหนแข็งอันไหนไม่แข็งนะครับ อันไหนเหนียว ไหนไม่เหนียวมันก็มีนะครับ แล้วเหล็กก็มีหลายชนิดนะครับ ที่ คุณภาพดี ที่ไม่สามารถชุบด้วยน้ำก็มีนะครับ แล้วก็ เหล็กดีๆเนี่ยบางที ตีแบบ โบราณไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันดัดไม่ได้แล้วมันแข็งเกินครับ คุณสมบัตินี่ก็ ของเขาก็ดีนะครับเหล็ก บางชนิด ของต่างประเทศนี่ถือว่าเป็นเหล็กดีนะครับ แต่วันนี้เราก็มาโชว์ ฟันตะปู ให้น้องๆที่ทำงานได้ดูกันครับ และท่านผู้ชม ที่น่ารักได้ดูกันนะครับว่า มีดของผมเนี่ยจะฟันตะปู ขาดหรือเปล่านะครับ เริ่มจากตะปู เล็กๆก่อนนะครับ นี่ครับ ต่อไปก็จะเป็น2 นิ้วครึ่งนะครับ นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีรอยนะครับ มีดนี่ก็ ชุบน้ำนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำนะครับ ตะปูนี่ก็ตะปูจริงนะครับไม่ใช่ตะปูปลอมนะครับ นี่แม่เหล็กดูดนะครับ มีดนี่ก็บางนะครับไม่ใช่ หนานะครับ บางเลยครับ นี่ก็3 นิ้วนะตะปู3 นิ้วนะครับ เสียโดนมือกันนะ โอ้ไม่ขาดนะครับรอบแรกรอบสองก็ไม่ขาดครับ รอบสามไม่ขาดครับ ย้ำอีกทีรอบสี่ไม่ขาดครับ น้ำหนักไม่ถึงครับ หรือ ความแรงของผมครับผมอาจจะยั้งครับถ้า ลองอีกทีนะครับ นี่ครับขาดแล้วครับ เห็นรอยไหมครับรอยยังมีอยู่นะครับรอยขี้ เหล็กขี้ตะปูนะครับ ก็ถือว่าเล่มนี้ก็ผ่านนะครับ ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับชุบแบบบ้านๆชุบด้วยน้ำนะครับ โอ้ ดูรอยครับ ต้องฟันแรงๆครับ ก็น้ำหนัก มันเบาด้วยครับมันฟัน คันฟันมัน ถ้ามันไม่แรงจริงมันก็ไม่ขาดครับมันก็จะเข้าแล้วก็ มันได้แค่ อ๋อ4 นิ้ว <laughs> ต่อไปเราก็จะมาลอง4 นิ้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะทนได้เปล่าครับ สงสารมันเหมือนกันนะครับ มีดนี้ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องฟันเหล็กนะครับ เอาไว้ใช้ ฟันไม้ฟัน หญ้าหรือทำกับข้าวอะไรพวกนี้นะครับ หั่นเนื้อหั่น ผักนะครับ อันนี้คือ น้องเขา อยากเห็นเฉยๆครับว่า มีดผมเนี่ยมันตัดตะปูได้เปล่านะครับ เลยมาลองให้ดูนะครับทำไมเป็นก็ไม่ต้องลองนะครับ สงสารมันเหมือนกันครับโอ้โหกว่าจะตีได้เป็นมีดนะครับ นี่สวยๆนี่ ก็ไม่อยากลองเหมือนกันครับ ตีพลาด ผมก็ ลองไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ครั้งที่สองเหมือนกันครับ นะครับ รอยไหมครับ รอยขี้เหล็กครับ ก็ไม่แตกไม่หักนะครับ เล่มนี้ก็ทำมาจากแหนบนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าไม่แข็งก็ทำไปทำมา มันก็แข็งอยู่นะครับ ครับ ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ เห็นว่าดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับเอา ท่านที่ อยากได้มีด ของผมนะครับ ช่วงนี้ก็ขออนุญาตทำขายที่บ้านก่อนนะครับ เพราะว่า เดือนเนี่ย ออกมาแค่เล่มสองเล่มนี่ครับ เพราะว่า ผมทำงานเนี่ยหยุดแค่วันเสาร์นะบางทีก็วันเสาร์วันเดียว หรือไม่ก็วันเสาร์อาทิตย์นี่ครับ เดือนหนึ่งนี่ก็หยุดไม่ กี่วันนะครับ ตอนเย็นก็ เลิกงานก็ไปรับลูกอีกโอ้ มันก็เลย ไม่ค่อยได้ทำมีดนะครับทำได้แค่ช่วงวันหยุดครับ ก็เห็นใจคนที่ชอบมีด รักมีดนะครับ อยากได้มีด แต่ มันทำ ไม่ทันนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับ FC ที่ติดตามผมมานะครับ แค่ท่านติดตามผมมาเนี่ยผมก็ดีใจมากนะครับ ผมมีความประทับใจ อย่างมากเลยครับ ที่ท่านติดตามผม แค่ไม่กี่คนผมก็ ชื่นใจแล้วครับ แค่นี้ผมก็ดีใจมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ